สวัสดีค่ะ อัดคลิปแรกหลังจากกลับมาจากโรงพยาบาล ตอนนี้ สภาพไม่ไหวจะเคลียร์มากๆ ตอนอยู่โรงพยาบาลทั้งพยาบาลคุณพยาบาลแล้วก็คุณหมอจะถามตลอดเลยว่า ปัสสาวะบ้างไหมถ่ายเมื่อถ่ายเป็นยังไงบ้าง ก็จะบอกเลยว่าบีไม่ทั้งปัสสาวะแล้วก็ไม่ถ่าย ก็แทบจะไม่รู้เหมือนกัน ตอนนั้นถามกันเยอะๆก็ไม่เข้าใจ ตอนนี้เข้าใจแล้ว คือบีบวมมาก มากจริงๆ เอ็กหน่อยนะ บวมแบบพระเจ้า บวมสุดๆอะ มากอะ มากจนแบบ น้ำหนักก่อนบีเข้าโรงพยาบาลบีหนัก สี่สิบสามจุดห้า เอ่อ ตอนนี้ ห้าสิบจุดสอง ประมาณ หกโลกว่าๆซึ่งมันมาจากไหนไม่รู้เหมือนกัน น้ำเกลือสองขวด แต่จริงๆปริมาณการปัสสาวะกับน้ำเกลือนี่คือต่างกันมาก คือ บวมน้ำนะคะ แล้วบีก็กินเยอะมาก บีได้สเตียรอยด์ พอสเตียรอยด์เนี่ยมันทำให้บีน้ำตาลในเลือดสูงมาก ทำให้บีอยากกินอะไรตลอดเวลาอีก ตอนนี้ปัญหาชีวิตละ งดออกกำลังกาย เพราะพิษต่อทำลาย เอ่อ ประสาท กล้ามเนื้อ ตอนนี้คืองดก่อน มันจะอันตรายมาก แล้วจะคุมน้ำหารยังไงอะน้ำตาลเลือดก็สูงปี๊ด ค่อยๆลด หมอให้ยาลดประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์ ค่อยๆลดน้ำลง จะบอกว่าปวดมากอะไม่เคยตัวจะแตกจริงๆแบบเนี่ยเจ็บไปหมดเลย มันบวมมันบวมอะบวม โอ๊ย ตายละ ปกติมือปีปิดมิดนะ ดูดิ บวมมากอะบวมไหมเอ้ย สุดๆอะก็ใจเย็นกันต่อไป ค่อยๆว่ากัน ให้เวลาเจ็ดวัน ชิวๆ นอนเกือกกิ้งเกือกกิ้ง fighting อีกเจ็ดวันค่อยว่ากัน ว่าตอนนี้ไปทำคลิป ถ่าย body ตัวเองเก็บไว้ดีกว่า แล้วพอเดี๋ยวพอลดบวมดูหน้าดิ เดี๋ยวพอลดบวมแล้วก็เอาทำเป็นแบบ เอ้ย กินยาตัวนี้แล้วลดน้ำหนักได้ขนาดนี้เลยนะ ดีปะ ไม่ดีอะห้องรกมากอะสุดๆ ไม่มีคนอยู่ ไม่มีใครเก็บให้เลย แล้วก็ช่วยกันมากองกองกองกลายเป็นห้องเก็บของไปแล้วห้องนอนบีตอนนี้ เฮ้ย ไม่ไหวจะเพลียจริงๆ อันนี้คือยิ้มจริงๆ ไม่ได้หยีเลยนะ ไม่กล้าจะยิ้มออกสื่อ มันจะแตกแล้วอ่ะ ปกติพี่ก็ยิ้มอย่างนี้นะ แต่แค่อันนี้แบบ คือการบวมของจริง เนี่ย บวมมากเลย ซิกพงซิกแพคไม่มีเหลือแล้ว น้ำหนักขึ้นมา รวมๆเจ็ดกิโล ไปเข้าโรงพยาบาลวันที่สิบห้า สิบหกสิ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด วันนี้วันที่สิบเก้า สามวัน สี่วัน สามคืนในโรงพยาบาล ฉันได้น้ำหนักกลับมาเจ็ดกิโล แปดมากอ่ะ โอ้ย ปวดมากจริงๆนะ งดออกสื่อสักพักหนึ่งนะคะ หวังว่าอีกเจ็ดวันข้างหน้า จะสามารถเอาร่างที่เป็นมนุษย์กลับมาได้ ถอดร่างหมีทิ้งไป นี่ค่ะ อารมณ์เหมือนคนกินเบียร์บะบวม ก็ไม่ใช่อันนี้บวมน้ำเกลือ บวมมาก แค่ไปละ เครียดนะจริงๆ ปวดหัวเลย เครียด โอ้ สวัสดีค่ะ